Give me this shot to the heart, my suddenly summer start up again. 影がないもの beat your fast. The time something right so fast. Not right now. Shot to the heart, くじけそうでも stand up again. 見果てぬ道を beat your fast. 向かい風も right so fast. Never back down. Somebody's heart trapped in the dark side. の夏は stop me now. Nobody's but I can your heart goes like that. 壁も光も容赦なくない Make you want you want me like you want the ending. そこから世界に harmonize and let it to be continue can light the be the go.
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผม Taka Toraa กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับแหมอย่าเพิ่งตกใจกันนะเปิดคลิปด้วยราตรีสวัสดิ์อ่ะยังไม่ต้องรีบไปเข้านอนหรืออะไรกันนะมาดูคลิปผมก่อนนะครับผมแต่พูดว่าราตรีสวัสดิ์เนี่ยเพราะว่า พูดให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของที่ผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันวันนี้ไงนี่เลยครับผมที่เห็นอยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมนะครับ Kamen Rider Action Figure Kamen Rider Zeztz นะครับผมหรือ Kamen Rider Zetsu นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่ผมขอเรียก Kamen Rider Zeztz ก็แล้วกันตามลิขสิทธิ์ของบ้านเรานะครับผมซึ่งเป็น Kamen Rider คนที่ 7 ของยุคเรวะนะครับคนล่าสุดเลยแล้วตอนนี้เนี่ยคือฉายพร้อมญี่ปุ่นเลยนะอาจจะ ใช่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกอ่ะเราจะได้ดูพร้อมญี่ปุ่นเลยนะครับผมสามารถไปรับชมกันได้นะครับทางYouTube ของ Deck นะครับผมซึ่งแบบมีให้ชมเนี่ยอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะครับผม ตอนนี้นะที่ผมดูไปก็ถึงตอนที่ 10 แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังสนุกใช้ได้อยู่นะครับผมไปลองดูนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามารับชมรับฟังการรีวิวกันเลยดีกว่านี่นะครับ Kamen Rider Zeztz นะครับ รุ่น Action Figure ไม่ใช่ SSF นะอย่างที่บอกผมเป็นแฟนรุ่นนี้อยู่แล้วเหมือนกับว่าถ้าซื้อมาเล่นแบบ จับขยับท่าทางอะไรอย่างเงี้ย นี่เลย คือเหมือนกับว่าเป็นตัวเลือกชั้นดีของคุณผู้ชมเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะมาซื้อไปเล่นกันนะครับผมในราคาที่ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ถ้าหากว่าซื้อใน Shopee อ่ะมีโค้ดส่วนลดด้วยอะไรด้วยไม่ถึง 1,000 แต่ถ้าหากว่าแบบไปดูหน้าร้านหรืออะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะมีบ้างนะครับ 1,000 1,100 1,200 อะไรไม่เกินนี้นะครับผมแต่ตัวเนี้ยผมได้มาในราคา 680 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมรวมส่วนลดแล้วจากร้าน Gundam Warehouse นะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าสนใจสามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับผมร้านนี้ผมซื้อประจำเดี๋ยวผม แปะรูปร้านไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็ไปเลือกดูกันได้ โอเคนี่ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ action ต่างๆของเขานะครับ นี่เห็นไหม มีจุดขยับอะไรนะ จุดขยับกี่จุดนะ แป๊บนึง ประมาณ 37 จุด นี่ไง 37 จุด นี่ ด้านล่างนะครับ QR code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ manual guide ให้เล่นนะครับ เพราะว่า Action Figure หรือของเล่นของบันไดยุคใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มี ตัวของคู่มือที่เป็น paper แถมมาให้แล้วนะซึ่งผมไปสแกนดูแล้วล่ะ โอเค นี่ข้างบนก็จะเป็นหน้าของ Kamen Rider Zeztz นะครับ PHYSICAM Impact นะครับลืมบอกไป ชื่อร่างหลักชื่อว่า PHYSICAM Impact นะครับผมโอเค มาแกะดูกันข้างในเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นไงบ้างนะครับผม นี่แกะกันเลยปุ๊บออกมาอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเดี๋ยวปีกกล่อง โอเค ปีกกล่องไม่มีอะไร โอเค ดึงออกมาปุ๊บ นี่ นี่นะครับผมก็จะเป็นถาดเป็นกระดาษลังแบบนี้เลย แล้วก็มีมือมาให้นะครับ อีก3ข้าง รวมกับตัว figure อีกก็เป็น1คู่นะครับผม นี่ เดี๋ยวสิ อ๋อ มือกำ1คู่ แล้วก็มือแบ2 1คู่นะครับ แล้วก็ มือจับอาวุธอีก1ข้าง โอเค มา นี่เปิดดูปุ๊บ นี่อยู่ในซองแบบนี้ ติด อันนี้อีก ติด แล้วก็เทป เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค รูดขึ้นมาอย่างนี้ จับ นี่นะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ นี่จุดขยับอะไรเนี่ย detail ต่างๆนะครับ จับแล้วได้แบบ ดีอะ น้ำหนักกำลังดี โอเค มา เคลียร์ของก่อน ปึ๊บ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ นี่ Kamen Rider Zeztz PHYSICAM Impact ของเรานี่เองนะครับผม เดี๋ยวเพิ่มแสงให้หน่อย ปุ๊บ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนการออกแบบของเขาเนี่ยเหมือนกับว่า สูงสุดคืนสู่สามัญนะครับ เพราะมันมีความคล้ายคลึงกับไรเดอร์1อยู่นะ นี่เห็นไหม นี่ก็เนี่ยนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างจากเขาจากไรเดอร์1นะครับ คือเข็มขัด คุณผู้ชมสังเกตกันไหม ไรเดอร์เซตเนี่ยจะเป็นเข็มขัดจะไม่ได้อยู่ที่เอวนะครับ แต่จะถูกย้ายไปสะพายคาดตรงหน้าอกของเขาแทนนะครับผม นี่ แล้วก็แบบนี้นะ คู่สีอย่างที่บอกนะครับ เหมือนไรเดอร์1เลยเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม โอเค มาฟังประวัติของเขากันก่อนไหมโอเคนะครับสำหรับเรื่องราวหรือประวัติของเขานะครับ Kamen Rider Zeztz เนี่ยก็แปลงร่างโดยโยโรสุบาคุนะครับผมคือเขาขึ้นชื่อว่าเป็น ชายที่แบบค่อนข้างที่จะโชคร้ายอะครับ คือเหมือนกับว่าโดนอุกกาบาตตกใส่มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะครับ แต่เหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนดีเขาพยายามจะอยากจะช่วยเหลือคนน่ะแต่ทุกครั้งที่เขาอยากจะช่วยเหลือคนเนี่ย เขาจะมีแบบเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเสมอนะครับผม คือเขาเนี่ยก็แบบว่าเป็นคนช่างฝันนะครับ แล้วทุกๆคืนน่ะเขาจะฝันเห็นว่าตัวเองอะเป็นสายลับอยู่ตลอดเวลานะครับ อยู่ทุกๆค่ำคืนนะครับผม แล้วก็แบบ คือเหมือนกับว่ายังไงจนวันหนึ่งอะเขาได้มาพัวพันกับ เรื่องราวของ Black Case นะครับผมหรือองค์กรที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมนะครับในความฝันน่ะคือเหมือนกับว่า มันทำให้ฝันร้ายเนี่ยกลายเป็นจริงขึ้นมานะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับ ซีโร่นะครับผมซึ่งเป็น เขาบอกว่าเขาเป็น agent หัวหน้าองค์กร อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเหมือนกับว่า ก็มอบ driver นะครับให้บาคุนะครับเข้าไปแปลงร่างเป็นไรเดอร์เซตเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปหยุดยั้งฝันร้ายนะครับผม ซึ่ง เนี่ยแหละครับผมก็เรื่องราวคร่าวๆของ Kamen Rider Zeztz หรือโยโรสุบาคุก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมานะ เรามาดูในส่วนของ figure กันดีกว่านี่ โอเคดูข้างหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเทียบให้ฟังก่อนนะครับคือ เขาจะลงสีมาไม่ครบนะเขาจะลงสีมาแค่ข้างหน้าแต่ข้างหลังเนี่ยเขาไม่ลงนะครับแต่ว่าเจ้าร่างหลักเนี่ยร่าง PHYSICAL Impact เนี่ยคือเหมือนกับว่า สีมันก็จะไม่ได้เยอะมากหรอกครับเนี่ยไอตาม detail ร่องลึกอะไรพวกนี้เห็นป่ะเขาทำเป็น detail นะคือไม่ได้ทำเป็นแบบโล้นๆอ่ะเราเนี่ยสามารถไปทำสีเพิ่มในภายหลังได้เลยนะครับผมคือบางคนเนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่มีเครื่อง dry brush หรืออะไรเงี้ยเขาจะใช้เป็น Gundam Maker เลยนะไอปากกาที่ว่า ตัดเส้นกันดั้มหรือว่าทำสีกันดั้มในจุดที่ว่า เล็กๆน้อยๆอะครับผมมันจะมีหลายสีเราก็เลือกคู่สีมาเลยว่าเนี่ยต้องใช้สีเขียวกับสีแดงใช่ป่ะเราเอาสีเขียวกับสีแดงมาแล้วก็ เนี่ยเอา Gundam Maker เนี่ยวาดลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเขียวใช่ป่ะเนี่ย แล้วก็เส้นๆเนี่ยจะเป็นแดงๆมาอย่างเงี้ย แล้วหรือไม่นะครับก็ใช้วิธีที่ง่ายนะครับก็คือสีสูตรน้ำหรือไม่ก็สีอะคริลิกครับใช้ได้เหมือนกันโอเค มาดูในส่วนของจุดขยับนะครับผมนี่ ส่วนคอของเขานะนี่จะทำแยกชิ้นกันอย่างนี้นะมีลำตัวมีคอมาอย่างนี้นะครับซึ่งตัว SSF Figuarts อะผมเห็นมาแล้ว คอกับลำตัวเนี่ยติดกันนะโอเคแล้วก็หน้าตาของ เขานะนี่เป็นเรียบๆอย่างนี้ นี่ ตาสีแดงนะครับ ซึ่งเขาจะมีร่างฟอร์มที่แตกต่างกันออกไปอีกหลังจากนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าเนี่ย ผมเก็บแค่ร่างหลักก็พอนะ นี่โอเค ข้างบนไหล่นะครับ เป็น butterfly joint อย่างนี้เลยนะ แยก ขยับได้กว้างอย่างนี้เลย กางขึ้นไปปึ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างนี้ออกมาได้ เอามาเล่นท่ายากได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องเขาเป็นสายลับใช่ป่ะล่ะ นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ กางยกขึ้นสูงได้แบบนี้เลย แล้วก็ tricep หมุนได้ หมุนได้รอบ นี่ แล้วก็ ข้อศอกนะครับ ข้อศอกจะเป็นเหมือน จะเป็นจอยคล้ายๆFigma แต่ว่าใหญ่กว่าไม่ได้บอบบางเท่า Figma นะ หมุนได้รอบเหมือนกันนี่แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาส่วนเอวนะครับ เอวขยับ ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันจะติดตรงเข็มขัดนะครับผม เซตไดเวอร์นะครับ แล้วก็อุ้ย เสียงไม่เป็นมงคลเลยแกรบๆอย่างเงี้ยโอเค อันนี้รู้สึกจะหมุนไม่ได้นะ อย่าไปหมุนเลยดีกว่า ขยับแค่อย่างเดียว โอเค ขา เอาขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บขึ้นมาได้ นี่ ยกสูงได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ใต้เท้าเห็นไหมใต้เท้ามี detail เหมือนกันนะ สองข้างปึ๊บนี่เห็นไหม แล้วก็มาดูในส่วนเข่า นี่เข่าอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นเหมือนกับว่า จอยของอะไรนะ Figma อย่างที่ผมบอกนะ หมุนได้ไหมหมุน คือมันหมุนนะมันก็หมุนได้แหละแต่ว่ามันติดดีไซน์ไงมันหมุนได้ประมาณนี้แหละหมุนได้ไม่รอบเท่าไหร่โอเค เท้าหมุนได้ เท้าขยับได้อย่างนี้เลยนะ แล้วแน่นอนหมุนได้รอบปึ๊บ ปึ๊บนี่ มา ในส่วนของเข็มขัดนะครับทำ detail ออกมาได้ดีเช่นเคย แต่อาจจะไม่มีการ แบ่ง layer ที่ซับซ้อนเหมือน Figuarts อย่างที่ผมบอกนี่ คือได้แค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับราคาที่ได้มาเนี่ยคือจับขยับเล่นอย่างไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ โอเคต่อมานี่ที่แถมมาให้ก็จะเป็นดาบของเขานะครับ เพิ่งดูไปได้10ตอน <laughs> เอาจริงๆยังจำชื่อไม่ได้เลยชื่อดาบเขาชื่ออะไรอ่ะแต่ในเรื่องอ่ะมันแบบ คือ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แบบคล้ายๆของเดนโอเลยอ่ะ แต่ว่าชิ้นส่วนมันจะน้อยกว่าของเดนโอนะเดนโอนี่จะเป็น4ชิ้นประกอบกันใช่ป่ะล่ะ แต่นี้นี่จะเป็นแบบแค่ด้ามกับคมเปลี่ยนสลับแค่ด้ามกับคมไปเป็นปืนมั่งเป็นเคียวมั่งอะไรประมาณเนี้ย นี่นะครับ คืออาจจะเป็นเขาไม่ได้ลงสีมาให้แต่เขาทำ detail มาให้นะสำหรับคนที่เก่งๆอ่ะ ใช้สีนะครับ ทำสีได้เองด้วยตัวเองเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะสีที่จะใช้ก็ Gundam Maker ก็ได้หรือจะเป็นสีสูตรน้ำหรือสีอะคริลิกก็ได้นะครับผมถ้าหากว่าไม่มี dry brush อะไรพวกนี้แต่ถ้ามี dry brush ก็แบบอยากให้มันเนียบๆหน่อยมีฝีมือในการ dry brush โอเคได้เลย แบบนี้นี่ แล้วก็มือนะครับเป็นมือกำแล้วก็มือจับอาวุธนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยปึ๊บนะ มาดูในส่วนของมือจับอาวุธกันดีกว่านี่นะครับแล้วก็ให้จับไป ปึ๊บแบบนี้เลย โอเค มาเปลี่ยนไปให้ไรเดอร์เซตจับกันดีกว่า นี่นะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวขอจัดท่าทางให้หล่อๆแป๊บหนึ่ง นี่กลับมาแล้วจัดท่าทางมาแล้วหล่อหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ากล้องมืดมากเลยตอนนี้มันก็กลางคืนแล้วขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยถ้าว่างๆตอนเช้าเดี๋ยวจะถ่ายตอนเช้าให้รับชมรับฟังกันนะครับผมนี่โอเค มา นี่เห็นไหม ปึ๊บ ถ้าไว้อย่างนี้ก็จะเป็นกาโร่ไปเลยนะ <laughs> โอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Kamen Rider Action Figure Kamen Rider Zeztz PHYSICAM Impact นะครับผม อ๋อนี่พลาดไปจุดหนึ่งคุณผู้ชมคือลำตัวเนี่ยมันสามารถยกขึ้นมาได้1จังหวะนะนี่แบบนี้นะทำให้สามารถหมุนได้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะจัดท่าทางให้แบบ ที่มันเกี่ยวกับส่วนของลำตัวนี่ได้มากขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Kamen Rider Action Figure Kamen Rider Zeztz PHYSICAM Impact ตัวนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชื่นชอบสไตล์การรีวิวและการเล่าเรื่องของผม Taka Toraa ไหมครับอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนชื่นชอบเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมโดยคะแนนที่จะให้เจ้า Kamen Rider Zeztz ตัวนี้นะครับผมเอาไปเลย8คะแนนนะครับผมหักไป2คะแนนเพราะว่า1คะแนนนะครับไม่ทำสีด้านหลังนะครับผมแล้วก็อีก1คะแนนนะครับดีไซน์ที่อาจจะเรียบไปสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับคือดีไซน์ที่มันเรียบเนี่ยแต่มันก็ยังคงความเท่อยู่อะเพราะเหมือนกับว่าผมเข้าใจแหละว่า คือเซตเนี่ยจะต้องแบบ เปลี่ยนร่างกายของเขานะครับให้กลายเป็นอาวุธได้นะครับผมมันก็เลยทำ ตรงร่างกายให้เรียบไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขามีปีกงอกอะไรประมาณนี้แล้วก็เนื้อเรื่องก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับผมก็เลยให้ไว้ที่8คะแนนนะครับผมตรงจุดนี้นะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าหากว่ามีไรเดอร์คนที่2คนที่3ออกมาเนี่ย ผมจะชอบไหมผมอาจจะจัดมารีวิวหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะครับผม คือถ้าอยากให้ออกจริงๆอ่ะผมอยากให้ออกเป็น DX นะครับ Zero อ่ะที่เป็นมอเตอร์ไซค์ของเขาอ่ะคืออยากให้ออกเป็น DX ที่มีลูกเล่นแปลงร่างจากมอเตอร์ไซค์เป็นหุ่นยนต์ได้แบบในเรื่องอ่ะถ้าหากว่าออกมาเนี่ยผมอาจจะซื้อมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะฝากนะครับเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมมีความสุขมากๆนะครับทุกๆคนบ๊ายบายครับ